ครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม xshot ในโหมดมัมมี่ ด่านวิหารฟาโรห์เหมือนเดิมนะ เอามัมมี่ออกเฉยเลย เอาใครเป็นล่อออกวะ มัมมี่เหลือตัวเดียว เอาออกเฉยเลย เป็นแล้วออกไง ไอ้ที่หนึ่งเมื่อกี้ แม่งออกไปละ ไอ้ที่ชื่อไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ย ไม่ค่อยสนุกเลย คือผมไปหาแคทเกมอื่นดีไหมไปเล่นเกมอื่นดีไหม คือเกม xshot คนมันเกรียนเยอะไง ให้ไรเดอร์นี่คนนะเป็น ถ้าแบบจะเป็นแล้วชอบฆ่าตัวตายเงี้ย โคตรน่าเบื่อเลยพอเป็นคนแม่งยิงเอายิงเอาแต่พอแม่งเป็นมัมมี่แล้วก็ ฆ่าตัวตายเงี้ยหรือไม่ก็ออก มันเลยน่าเบื่อไปละเกมเนี้ย อันนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ผมสร้างเอง ห้องนี้ก็โนธนูแล้วก็ โนธนูแค่อย่างเดียวนะผมเป็นคนสร้าง ก็ ไม่รู้ว่าจะมีคนรู้จักหรือเปล่าในห้องเนี่ย ก็มีอยู่คนหนึ่งคือที่หนึ่งนะ อาชญากรคือรู้จักผมอยู่ โอ้ไม่มันเลยวะลงไปล่อเลยวะ เฮ้ยเหี้ยเสียงลงหนเลยวะ ยังไงแตกแล้ว เฮ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้แต้มวะ ไปไหนแล้ววะ ข้างล่างอะ ได้ไหมวะ ได้อยู่ ตายแล้วมั้ง ไม่ค่อยมันเลยวะ ตอนแรกว่าจะมาอัดแบบสนุกสนุกเลยนะ คือแบบมันเกรียนกันไง ไม่ค่อยมันเลย ผมไปหาเล่นเกมอื่นยังไม่ได้ เล่นเกมอื่นก็ไม่สนุกเลย คือคนเขา ที่ติดตามผมเขาชอบดู xshot ไง ก็เลย ยังไม่อยากหาเกมอื่นมาเล่นหรอก ไปอยู่ หอดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมีใครออกอีกไหมนะ ตอนไปคนแม่งยิงเอายิงเอาแหม โอ้โหคนแม่งขึ้นหอกันเยอะว่ะ โอ้บังอีก เนี่ยมัน น่าเบื่ออย่างเงี้ยแหละ คนมันกวนตีนไง ภาษาบ้านๆแม่งกวนตีนไง เหี้ย สไนแล้ววะ ปืนนี้ก็เกรียนนะปืนเนี้ย อะไรวะบอมหมูมาเลยบอมหมูเล่นแม่งเลยโอ้โหตรงนี้ มันว่ะตรงนี้ ไอ้เหี้ยตรงนู้นก็มี ดีนะมันไม่มาทางนี้ไหมเฮ้ยเหี้ยมาแล้วไปลงไปลงไป เกือบไปเกือบไป ไม่ใช่ขึ้นมาข้างหลังนะเว้ย อุ้ยเหี้ยโดนระฆัง อุ้ยมันว่ะตรงนี้มันว่ะแตกสอง แตกสาม เหี้ยโคตรมันเลย มันต้องอย่างนี้เลยมันถึงจะสนุกหน่อย ขึ้นไปเก็บกระสุนก่อน กระสุนอยู่บนหอว่ะ ตรงนี้เฮ้ยเหี้ย ตกใจ ได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงตัวล่องหน หมดหรือยัง เอ้า ไม่ทันเก็บกระสุน เหลือ6 นัด ได้บอมหมูมาเล่นนะเอามาแบบ อัดมันๆหน่อย คือบอมอื่นมันอัดไม่ค่อยหนุกอ่ะยกเว้นสีรูนะ โอ้ยกระสุนหมดแล้ว เอ้าไม่ทัน เก็บข้างล่างก็ได้วะ เอ้าไม่ทันอีกแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เฮียคนแตกกันบานเลย ขึ้นบักบีก่อนก็แล้วกัน หวังว่าจะเฮ้ยเฮียตกใจ ล่วงเฉยเลย มาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไมเฮ้ยอุ้ยเฮีย หลังก็มีโอ้โห ตอนแรกไม่เห็นแบบ ไม่เห็นมีสักตัว โอ้ย ยิงอย่างมันเลยเมื่อกี้ เอายากว่ะตรงนี้ ขึ้นดิขึ้นดิ โชว์ โชว์ โอ้โห ว่ายาวระเบิดป่าสักหน่อย โอ้มันคนชนะอีกแล้ว จะจบไวไหมวะเนี่ย ตอนแรกมันสูสีกันนะ พอหลังๆมาคนแม่งเริ่มโหดว่ะ ตอนแรกมันก็สูสีกันหรอก แต่แบบมีคนเป็นแล้วออกไง คนเลยชนะ ใครเป็นวะ เฮ้ย โอ้โห มาไงวะ มัวแต่ปาระเบิด ชิบหายแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย มองไม่เห็นเหรอ เอ้า ผมเผลอไปกดเกาะว่ะ ชิบหายแล้ว ต้องรอโหลดใหม่ เป็นตัวล่องหนนี่มันดีนะ แต่ว่ามันตบยาก โอ้โห สีรู สีรูเต็มกระบาลเลย แรงจังวะ ผมว่าคลิปนี้ต้องสั้นแน่เลย จุ๊บ โอ้โห บะหมู บะหมู เรียบร้อย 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 โดนดักเด เมื่อกี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ เป็นตัวผู้หญิงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ วิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อย่าเพิ่งจบดิ โชว์ โอ้โห นัดเดียวตาย นัดเดียวเรียบร้อยเลย โอ้โห เหี้ย อย่างแรง สีรูแม่งอย่างแรงเลย รอบนี้มัมมี่ไม่ชนะแน่เลยผมว่า อุ้ย โดนดัก โดนยิงดักว่ะ ไม่ถึง ไม่ถึง อุ้ย อุ้ย ไม่ถึง แต่เกือบ เฮ้ย อย่าเพิ่งจบดิ ยังยิงไม่มันเลย โอ้เพื่อนขอตบหน่อยไม่ได้เลยไงวะ โอ้โห ไม่มีพกระเบิด <laughs> เข้าไปไม่ได้ว่ะ ไปดูหน่อยดูหน่อย โอ้แม่งมาตรงนี้กันหมด โอ้โห โอเค คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ